ไม่รู้พรุ่งนี้ไปเปล่าอ่ะ พอดีพรุ่งนี้ผมติดสอบไง
ก็ไปติดอยู่ในสอบไม่ใช่ลูกแมวอ๋อ โหแรงกว่านั้นเป็นแรงกว่านั้นเป็น อันนี้โอ้นี่เด็กจะไม่เด็กจะไม่เพราะฉะนั้นผมอยากจะเตือนน้องๆไม่ใช่ไหวหวาตั้งต้นไม่เคยพี่น้องแต่ว่า ปันปลื้อจิตสำนึกเราเป็นคนไทยบรรพบุรุษเราได้ รักษาแผ่นดินให้เราได้อยู่นี่แรงไทยจัดๆตนองแรงไทยแรงไทยภาษาจัดๆย้ายเปลี่ยน เราคนไทยถ้าว่าเราไม่แรงไม่รู้เคยมาแรงบูลังไม่รู้แรงใจ เพราะฉะนั้นถือว่าต้องแน่นอนคนไทยเรานี่จารีตประเพณีสำคัญสำคัญเตรียมโยตั้งแต่เพลงตั้งแต่ไรเพลงไปเห็นไม้กล้องอีตาวันอะไร
เห็นหมีหนูไหมหมีหนูหายหมีหนูหายไม่รู้ใครเอาหมีนอนกำหมีเอาหมีหนูหายไรไร
อัน ร้องปนั้นร้องปนั้นเพลงแกอยู่ ร้องปนั้น จริงถึงกินแรกกูวันนี้เดินไปข้างวัดไม่รู้ใครขี้ตังมาไปเยี่ยม อันร้องได้เพลงมึงว่าเพื่อกูว่าเอ๊ะนี่มันขี้อะไร พอเหยียบแล้วเราก็ไม่เข้าใจ แต่เอามาดุมมันคล้ายๆขี้ไก่มันใช่ใช่ไหมขี้ไก่หรือขี้หมา เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไอ้ร้อย ไอ้ร้อยอยู่คือหัวไม้เพลงจำโยต้องดังหัน ก็อยากเพลงเล็กเก้ ตึงนั่งก็เหมือนแต่เล่นให้ดังต้องเล่นให้ประเดี๋ยว เล่นแบบเล็กเก้เวลาว่าบทต้องดังกันในโรงเรียน จะเจอทำไมอยากข้าด้วยนะพญายักษ์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ร้อยยักษ์
ดูสิไหม ใช่ไหม ปลาครับต้องก็คลานเขาไปเลยว่าย เดี๋ยวคลานได้มกูบอกคลานตึงดูไอ้เปรตดู โอ้ปีนี้แรงนัดเลวมันจำนวนใต้เหลาแล้ว เกคลานขึ้นกุดเลวมันเถียวแรง เนี่ยในเตี๋ยวกูมีขาตากำโอด กูฆ่าได้ลงนั่งชื่อหนังนวลแล้ว นั่งชื่อหนังนวลผมนั่งชื่อโพ กูฆ่าเปลือยเลย ท่านอาจารย์ครับ คือวันนี้ก็พ่อยืมเบี้ยฐานราคาเท่นราคาพัน ใช่ โลกป้ารถไปจนกัน ถึงทีนี้ผมเตะยืมไข่เลย น่าจะนะ มันมาไม่ยมเบี้ยร้อนตัวอยู่ที่ตัญญาเลี่ยมปอที่ ตัวนี้ไอ้หรือไม่ไอ้ แต่ตัวไหนตันปลอดภัยแต่ถ้าไม่ไอ้จึกก็ได้ใช่ ไอ้หรือไม่ไอ้ มันปลนแล้ว กินเต็มนูมานี่เว้ยนั่นก็คือกินเต็มนูไปนูเต็มนูมานี่อย่าเต็มกิน ว่าเพื่อฉัน แล้วปล้นเหรอไม่ใช่ปล้น แต่ถ้าไม่ให้ตาย เมียเทียปันนี่แม่ตึนเอาชีวิตตึนรักชีวิตหรือว่าตึนรักเมียฮะบอกมาที่ ฮะ เฮียถ้ากันนั้นฉันไปตามกรรมการวัดเดียวคน ได้พ้นเลยนะ ไอ้เลี่ยมกูก็บอกปล้นนี่ ได้พ้นแล้วเดี๋ยวนี้ ได้พ้นไอ้เลี่ยมปอบไก่ห่อต่อแต่ใจ
ไม่จับก้อยกับเตจักริที่แต่งอาจารย์
โอ้ไม่กับ
คุณเจอได้
ผมเจออยู่ต้องกับแต่ว่าผมไม่คิด
อย่าให้กูว่าปอบนะถ้ากูว่าปอบกูจับมือขาดไปเลยใจ
ไอ้แกเอากลิ่นไว้กันนี่แก กลิ่นกูไว้เดี๋ยวไงไงไง น้อยหัวกลิ่นกูนี่
ที่น้อย นะนับหนึ่งถึงสามอย่าให้กูว่าปอบนะ ชาติเลวแต่งปลาข้าวัด
แกไว้กันที่ ทุ่มลงอะไรแกนั่น ทุ่มตักลงน้อยอยู่น้อย นี่ที่มือกูเนี่ยอ๋อ เราจู้กันใส่
ให้มันเห็นเดี๋ยวแหละ หอยหน้ามานี่กันนะ อ๋อคนปันนี้นะก็เรียกว่ามันศาสนา นี่นะนี่เดี๋ยวก็เรียกว่าเปรต จริง ข้าวัดข้าว่าก็มาตึงกราบก็ปลาก็ไหว้ อันนี้มาตึงอีจักริดแตง ธรรมเนียมมาเนย เคยทำบุญเคยนะบาทไหม มายืมตังปลาเป็นเบิ้ลเป็นแสนอย่ามากูควันคอได้เลย เต้าเปล่าเปล่าอย่างแบบเต้าไม่รู้เรื่องไรดูเลยหอกเส้นเส้นนะดู